ความเป็นจริง of outsider ที่มองเข้ามาในประเทศว่าทำไมนางงามของเราถึงไม่เข้าแอนนาเป็นคนเก่ง เป็นคนสวย เป็นคนที่สามารถเอาไปพัฒนาได้ แต่ นางสมมงไหม แต่ว่าให้อเมริกันมงอะ เหมือนการยิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัว สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Eddy Voyage 365 อีกครั้งหนึ่งค่ะ <laughs> Luxury Fashion and Travel YouTuber ที่มั่นโหนกที่สุดใน 3 โลก รีวิวแบบจริงใจ โดยไม่สนหลีสนแต่ใดๆทั้งสิ้นค่ะ <laughs> อีดอก ตอนนี้กูจะเป็นช่องนางงามอยู่แล้วแฟน Eddy Voyage 365 ทุกท่านนะคะ ตอนนี้ Eddie อยู่ไทยแลนด์นะครับ คอนเทนต์ที่อัดไว้เรื่องของการท่องเที่ยว เรื่องของแบรนด์เนมหรืออะไรก็แล้วแต่ เดี๋ยวกำลังจะกลับมานะ ดองคลิปไปละหนึ่ง ขอเป็นช่องนางงามสักอาทิตย์หนึ่ง2อาทิตย์พอนะ แล้วเดี๋ยวจะกลับไปสู่วงจรเดิมแล้ว ก็ประกาศผลกันไปแล้วนะครับสำหรับเวที Miss Universe เราได้ winner มาแล้วเป็น queen คนใหม่นะครับ จากประเทศอเมริกาค่ะ ยินดีกับนางด้วย ในความคิดของเขียนของเอส สวยสมมง พร้อมใช้ไหม เดี๋ยวท้ายคลิปเอสจะมาวิพากษ์ Final Question ละกันของแต่ละคนว่า นางสมมงไหมครับ ที่เอ็ดได้วิจารณ์การจัดงานของเวที Miss Universe ภายใต้บังเหียนของ New Ownership ก็คือคนไทยจานไปเลย <laughs> ยับเลย คืออันนี้เป็น my honest opinion after watching แล้วก็คือมันเป็นอารมณ์ที่เราแอบเคืองนิดนึงที่แบบ representative ของไทยก็คือน้องแอนนาเสืองามเอี่ยม ไม่ได้เข้า top 16 ซึ่งในความเห็นของเราเอ็ดก็คิดว่าหน้างานนะ preliminary competition performance whatever น้องควรไปอยู่ใน 16 มาก ๆ ยังยืนยันคำเดิม แต่ น้องอาจจะมาประกวดในปีที่คอนเซปต์ของการเลือกนางงามเข้ารอบมันเปลี่ยนไป นั่ง analyze ถึงแบบตี 3ตี 4ว่าทำไมน้องถึงไม่เข้า คือปีนี้ เขาเอาคนเก่ง แล้วก็คนสวยด้วย ในเวลาเดียวกันคือมันมีแคนดิเดตมาอย่างเงี้ยเหมือนเลือกพนักงานเข้าไปทำงานในองค์กร ซึ่งมีเวลาสั้น contract มันแค่ปีเดียวเอง อาจจะต่ำกว่าปีหนึ่งด้วย เพราะฉะนั้นโจทย์ขององค์กรอ่ะมันจะบีบตัวแคนดิเดตออกมาได้เหลือแค่นิดเดียวเอง TPN ตีโจทย์ไม่แตกปีนี้ เพราะว่ามันต้องเก่งและต้องสวยด้วย เพราะว่าแอนนาเป็นคนเก่ง เป็นคนสวย เป็นคนที่สามารถเอาไปพัฒนาได้ แต่เอ็ดมองว่าเวลามันสั้นไง ถ้ามองในแง่ของเจ้าขององค์กร คืออยู่เข้าไปปุ๊บอยู่ต้องทำงานได้เลย ซึ่งแอนนาไม่ใช่ she's not the right person อะ because กรรมการก็คือเหมือน HR เหมือนเขาเรียกว่าอะไร human resources ที่จะ recruit คนเข้าไปทำงาน you have to put the right man into the right job คือต้องหาคนทำงานที่เหมาะสมกับงานอะคลิปที่แล้วที่เอสทำอ่ะคือมันเป็นอารมณ์ที่แบบอารมณ์จริงๆอ่ะคือที่พอดูเสร็จนางงามเราไม่เข้าเราก็แบบอารมณ์เสียคือไม่ได้ใช้ตรรกะ ไม่ได้ใช้มันสมองในการเข้าไปดูเวทีจริง ๆ ว่าเขาต้องการอะไร แล้วก็ด่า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 ตามภาษาแบบว่า เออเราเนาะแล้วก็ว่าไปเดี๋ยวคลิปที่แล้วมันเป็นมุมมองแบบว่ามุมมองแบบอารมณ์โมโหอะอารมณ์แบบว่าไม่ได้ดั่งใจอะไรเงี้ยเอ็ดขึงพูดมันมีคำพูดคำหนึ่งที่เอ็ดรู้สึกว่าเอ็ดย้อนกลับไปดูตัวเองแล้วเอ็ดแบบ it was stupid of me to say that ที่แบบว่าอันนี้ขอโทษนะครับที่พูดคำนั้นไปว่ามันมี candidate มันมี delegate มันมีนางงามบางคนที่ไม่ deserve ที่จะเข้าไปอยู่ใน top 16 เอ็ดก็เลยแบบว่ารู้สึกว่าคำพูดนี้มันไม่โอเค ก็เลยเข้าไปดูโปรไฟล์ของนางงามแต่ละคน เพื่อมาต่อต้านคำพูดของตัวเอง ซึ่งพอเข้าไปดูแล้วเราก็เออ I said it wrong จริงๆ ขอโทษด้วย เอ็ดเป็นการโง่เขลามากที่พูดอย่างนั้นไป อันนี้ต้องขอโทษจริงๆ เพราะว่าทุกคนทุกนางงามที่ได้เข้าไป 16 คนอ่ะเขาก็เข้าไปอย่างสมศักดิ์ศรีอย่างมีหลายคนไปบูลลี่นางงามบางประเทศ for example นางงามแคนาดาอย่างเงี้ยว่าเขาไม่เหมาะหน้าเขาไม่สวย เราว่าเขาก็สวยตามชาติพันธุ์ของเขานะ ก็สวยเป็นสาวหมวย แต่เขาไปดูโปรไฟล์เขาเขามีโครงการชัดเจน เขาพูดได้สี่ภาษา เขาเป็น business owner เป็น entrepreneur มี 2 ธุรกิจและทำเกี่ยวกับ substance นางทำ substantial fashion เกี่ยวกับ organic clothes นางจบ UC Berkeley ซึ่งเป็นมหาลัย top ของโลก ยังไม่พออีกเหรอที่จะเข้าไปใน top 16 คนนะ เข้าใจปะคือแบบ เออ you อย่าดูแต่หน้างาน เพราะว่าปีนี้อย่างที่บอกนะว่าน้องแอนนาจะสวยที่คอนเซ็ปต์มันเปลี่ยนไปตรงที่ห้องดำมา 50%ถ้าห้องดำ50%น่ะแอนนาไม่ได้เข้าอยู่แล้ว 16 คน เพราะว่าคือ tagline ของปีนี้มันคือ transformation leadership คือต้องมีความเป็นผู้นำต้องแบบการเปลี่ยนแปลงไปเป็นผู้นำอะไรประมาณนี้ซึ่งแอนนาดูเป็นผู้ตามมากกว่าผู้นำ อันนี้ตรงๆนะ ที่แรกที่เอทำไปมันจะเป็นในแง่ของแฟนนางงามที่ดูในประเทศและอยู่ในแต่ละประเทศที่มองโลกค่อนข้างจะแบบแคบคลิปนี้เอจะมาทำในมุมมองของคนที่มองจากนอกประเทศเข้ามาแล้วกันว่าในมุมมองแห่งความเป็นจริง of outsider ที่มองเข้ามาในประเทศว่าทำไมนางงามของเราถึงไม่เข้า อันนี้คือความเป็นจริง อาจจะไม่ถูกใจแฟนนางงามอันนี้ขอ disclaim ไว้ก่อน แต่เอจะมารีวิวแบบจริงใจอยู่แล้วตามคอนเซ็ปต์ช่องเลยนะครับ ก็มันจะมี ข้อ defense ของแอนนาประมาณ 2-3 ข้อเนาะแฟนนางงามก็บอกใช่แต่น้องสวย perform ได้ สวยประจักษ์สวยจริงๆ แฟนนางงามไทยชอบจริง กระเทยชอบจริง เสิร์ฟนางงามได้ทุกวัน energy ดี บอกไว้ตลอดเวลาว่า beauty is in the eye of beholder ความสวยมันเป็นเรื่องปัจเจกจริงๆ คนเรามันชอบความสวยไม่เหมือนกัน เอสชอบกระเป๋า Hermes รุ่นนี้ เพื่อนเอสชอบกระเป๋า Hermes อีกรุ่นหนึ่งเอสว่าหมาของเอสน่ารักที่สุดในโลกแล้ว เพื่อนเอสมองว่าหมาเอสไม่น่ารัก FC get ป่ะคือความสวยมันเป็นเรื่องแบบ personal มากๆอ่ะ เพราะฉะนั้นมันแบบเรื่องความสวยงามก็คือปัดตกไป performance แอนนาเสืองามเอี่ยม performance ดี แต่วัน prelim ก็ไม่ขาดนะ ไม่จึ้งเรามองว่าน้องฝึกมาเยอะมันน่าจะได้กว่านี้ เดินลงบันไดก็ไม่มันยังไม่จึ้งอ่ะเออวันที่ prelim นะเออแต่ถามว่าสวยไหมสวย performance ดีไหมดี แต่ไม่ได้ข้อ 2 เรื่องการเป็น fighter น้องแอนนาเสือเกิดมาในบ้านที่พ่อแม่ทำงานราชการป่ะถ้าในประเทศไทยทำไม่มันคือรับราชการป่ะถ้าอาชีพคนเก็บขยะอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งน้องชนะในประเทศที่เป็น powerhouse สปอนเซอร์เรื่องทั้งเสื้อผ้าหน้าผมแม้กระทั่งบัตรโดยสารมาแข่งขันเนี่ยสปอนเซอร์ตูมเลย แล้วมีทีมที่อลังการมาก ทีมปาเป็น support น้องเป็น10เป็นร้อยคน อันนี้คือ fighting เหรอ จริงๆ คือเรื่อง look เนี่ย แทบไม่ต้องสิ่งที่แอนนาต้องทำหน้าที่ของแอนนา as a representative of Thailand คือแค่พัฒนาตัวเอง ในเรื่องด้านอื่น เสื้อผ้าหน้าผมมีคนเตรียมไว้ให้หมด lookbook คนเตรียมไว้ให้หมด strategy มีคนเตรียมไว้ให้หมด มีคนคิดแทนให้หมด สิ่งที่น้องทำก็คือต้องพัฒนาตัวเอง มันมีแค่นี้เอง แล้วถ้าบอกว่าน้อง story ดีเอสเคยพูดไปแล้ว ว่าแอนนาเขาก้าวผ่านไอ้ตรงความลำบากเนี้ย strategy ของ TPN อ่ะอาจจะพลาดไปนิดนึงตรงที่เอาเรื่องคนเก็บขยะเนี่ยมาขายแล้วขายอีกขายแล้วขายอีกขายแล้วขายอีกจริง ๆ ถามว่าคนอย่างเอสอย่างเงี้ยเอสอยู่ในเยอรมัน อาชีพคนเก็บขยะก็เป็นอาชีพที่คนเคารพนับถือก็คือเหมือนเป็นเหมือนอาชีพปกติเลย ที่เขาก็ทำงานได้รายได้พอๆกับอาชีพอื่น ที่เป็นอาชีพแบบ basic อะแล้วทำงานกับรัฐบาลซึ่งสวัสดิการของรัฐก็ดีในประเทศยุโรปนะ คนฝรั่งไม่เข้าใจในประเทศที่พัฒนาแล้วอะจะไม่เข้าใจเลยว่าเอาถ้าเป็น garbage keeper แล้วยังไงอะก็มันก็เป็นแค่ก็เหมือนอาชีพพนักงานเสิร์ฟเหมือนอาชีพพนักงานโรงแรมเหมือนอาชีพ housekeeping มันเป็นอาชีพปกติที่อยู่ก็สามารถ earn decent money มาจ่าย พวกใบเสร็จ จ่ายพวกบิลของ you ในแต่ละวันซื้อข้าวกินอะไรได้ปกติเหมือนอาชีพอื่น มันไม่ได้มีอะไรว้าวไม่ได้มีอะไรแปลกมันคืออะไร เอ็ดก็คืออันเนี้ยอยากจะพูดมาต้องหลายรอบแล้วว่าไอ้เรื่องแบบ garbage keeper แล้วตอนที่น้องไปสัมภาษณ์ออกสื่อที่ต่างประเทศ น้องก็พูดเรื่องนี้อีกว่าพ่อแม่เป็นคนเก็บขยะ ฝรั่งเอาจริงๆนะ ในประเทศที่พัฒนาแล้วเขาไม่ get หรอกว่าแบบแล้วยังไงอะมันก็เป็นแค่อาชีพหนึ่งอะทำไมถึงแบบยิ่งพูดมันยิ่งดูแบบอยู่ดูไปดูยิ่งไปกดทับอาชีพของตัวเองอะเข้าใจปะในความคิดของเราคือ it's just an อาชีพอะมันเป็นแค่งาน ซึ่งเออเหมือน just like other job ไม่มันไม่ได้เป็น story ที่ควรเอามาขายแล้วขายอีก นี่เรามองว่าอันนี้เอาจริง ๆ นะ real ๆเออ อยากพูดมาตั้งหลายทีแล้ว แต่ไม่อยากโดนด่าอะไรเงี้ย แล้วก็ ความเป็น fighter ถ้าบอกน้องความเป็น fighter อย่างที่เอ็ดพูดไปนะที่เอ็ด defend ไปเมื่อกี้ว่า น้องเป็น fighter โอเคเข้าใจว่าในเมืองไทยอย่างเงี้ยถ้าเกิดมาในบ้านที่แบบไม่ได้รวยมาก มันอาจจะต้อง fight จริงๆอาจจะต้องโอเค น้องเรียนจบได้เกียรตินิยมก็จริง แต่ว่านางงามคนอื่นล่ะ ถ้าพูดถึงเรื่อง fighter อะ ตอนซูมอย่างเงี้ย ทุกคนมีไฟไฟฟ้าใช้มิสยูเครนจุดเทียน เข้าใจปะ มิสยูเครนต้องบินมาอีกประเทศหนึ่งเพื่อมาขึ้นอีกสนามบินหนึ่งเพราะว่าสนามบินของประเทศตัวเองอะขึ้นไม่ได้เนื่องจากมีสงคราม อันนี้คือ fighter ย้อนกลับไปปี 2018 มิสเซียร่าลีอองในประเทศมี รัฐประหาร นางใช้เวลาเดินทาง1อาทิตย์เพื่อมาแข่งขันที่ประเทศไทย แล้วพอมาถึงการ registration เข้ากองก็ปิดแล้ว อันนี้คือ fighter แล้วแบกกระเป๋าสองสามใบมาเอง มิสอะไรวะ ปีฟ้าใสป่ะมิสบราซิลที่เย็บชุดประจำชาติเอง อันนี้คือ fighter แอนนายังไม่ได้ขึ้นของพวกนี้เลยเอาจริงๆ ถ้าพูดตรงๆนะ แล้วก็ใครอีกอะมิสลาว for example มาจากชนเผ่าม้งซึ่งเป็น minor ในประเทศ ลาว ซึ่ง รัฐบาลลาวก็ไม่ได้น่ารักกับชนเผ่าม้งของประเทศนาง อันเนี้ยคือ transformation leadership จริง นางเปลี่ยนตัวเองจากคนในชนเผ่าเล็กๆอะ่ะ แล้วสามารถ transform ตัวเองให้มาเป็นครูสอนภาษาอังกฤษ แล้วเวลานางพูดอ่ะนาง inspire คนมาก นางบินไปถึงอเมริกาปุ๊บ นางได้ออกสื่อแบบ ได้ออกเขาเรียกว่าอะไรนะออกทีวีอเมริกาเลยอะเลิศปะล่ะแล้วนางเป็นคนที่อันนี้คือ story ขาย story เนี้ยคือขายได้จริงเป็นคนที่ใช้เวลาการเดินทางได้ยาวไกลที่สุด ในการไปถึงอเมริกาบิน5 flight จากประเทศนางเฮ้ยมันเป็นชนกลุ่มน้อยอยู่ดีแบบ transform มาเป็น leadership ครูสอนภาษาอังกฤษได้ ทั้งๆที่เขาอะ disfortunate กว่าแอนนาอีก แอนนายังได้ไปเรียน แอนนายังได้จบเกียรตินิยม จบจากมหาลัยที่ค่อนข้าง well พูดว่าฉันก็จบมเกษตรเข้าใจป่ะเป็นรุ่นน้องฉันอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบว่า แต่การศึกษาไทยมันก็พูดไว้ตลอดว่ามันก็ไม่ดีจริงๆอะเรียนมาทั้งชีวิตก็พูดได้เท่านั้นอะคือก็ คนที่อยู่ในกระทรวงก็ควรดูแล้วเอาไปพัฒนานะเอ็ดว่ามิสโปรตุเกสที่เอ็ดบอกไปนะวิดีโอตอนขอว่าแบบมีหลัง prelim ว่ามิสโปรตุเกสดูเด่น ก็ performance นางก็ได้จริงๆ หน้าตา <laughs> เอาจริงๆ เสื้อผ้านะผมหน้าตาคล้ายๆแอนเสือเลยเอาจริงๆ แต่โปรไฟล์ดีกว่า แล้วก็ คือได้เป็น top 8 Miss Earth ด้วย แล้วก็เป็นโมเดลคือ มีโครงการคือทุกคนที่เข้าไปในปีนี้คือโปรไฟล์ดี เพราะว่าอย่างที่บอกนะว่าเราก็เพิ่งมารู้ว่าปีนี้ห้องดำมัน 50-50 เพราะฉะนั้นโปรไฟล์แม่งต้องมาเลยว่าแบบทุกคนที่มีโครงการชัดเจนโครงการของน้องแอนนาคืออะไรวะขนาดเราเป็นคนที่ดูตามน้องเรายังไม่รู้เลยว่านางทำโครงการอะไรมันไม่ชัดอ่ะ คือขนาดแฟนนางงามไทยยังตอบคิดว่าเกิน 70% น่าจะตอบไม่ได้ว่าน้องทำโครงการอะไรเรายังตอบไม่ได้เลยว่าน้องทำโครงการอะไรเพราะว่ามันไม่ชัดแล้วเข้าไปดูคอมเมนต์เนี่ยที่น่าตกใจก็คือ คอมเมนต์ส่วนมากแล้วก็ commentator ยูทูบเบอร์หลายคนที่พูดถึงนางงามที่เข้าไปว่าแบบลงมาจากต้นมะพร้าวหรือว่าแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะขายเจ๊ขายกุ้ยช่ายอะไรเงี้ยเราว่ามันค่อนข้าง ไม่แฟร์เท่าไหร่ เราว่ามันคือเข้าไปดูหลังบ้านเขาก่อนดีไหมว่าเขาทำอะไรให้สังคมบ้าง คือหลายๆคนนี่คือโปรไฟล์ดีมากมันก็จะ มีคนมา against อีกว่าเอางั้นก็ทำอีกเวทีไปเลยทำเวที ที่ ประกวด ยุวทูตหรือทำแบบสุนทรพจน์หรือทำอะไรไปอันนี้เราก็ agree นะเพราะว่าจริงๆแล้วมันก็ค่อนข้างขัดจิตเราโดยส่วนตัวว่า Miss Universe มันก็ควรเป็นอะไรที่แบบสนุกสนานหรือเปล่าแต่ว่าก็ทำอะไรน่าเบื่อเหมือนเดิมไม่พัฒนาเลยแต่ว่าโอเคเราก็ expect ว่าปีหน้าจะมีการ transformation leadership อย่างที่ชีเคลมไว้จริงๆแต่ปีนี้ก็คือพังพินาศไม่สนุกถ้าคัดอย่างเงี้ยมันไม่สนุกไงคือครึ่งๆมันไม่ได้มันเป็น beauty pageant อะชื่อมันก็บอกอยู่แล้วว่ามันต้องเวทีมันต้องงามงามมาก่อนอะมันก็คือจึ้งก่อนอะมันก็ควรจะ 70-30 ป่ะวะสวยสวยจึ้ง perform 70 แล้วก็แบบตอบคำถามอะไรเงี้ย30 มันจะได้แบบเข้าใจป่ะ 50-50 มันก็จะเป็นอย่างเงี้ยแล้วอยู่ดีเอาเขาเข้าไป10 16 คน คนที่เนี้ยพวกโปรไฟล์ดีก็คือปัดทิ้งหมดเลยก็เหลือ 5 คน แต่ 5 คนนี่ก็ เป็นสาย perform หมดเลยนะก็โอเค
Heliocare กันแดดที่เป็นมากกว่ากันแดด
ปกป้องถึง 360 องศา FC ช่อง Eddy Voyage 365 ก็จะทราบกันดีว่ากันแดดที่ S Whereby ก็ต้องยี่ห้อนี้เท่านั้นค่ะ Heliocare คิดค้นโดยทีมแพทย์ของ Harvard University เป็นกันแดดที่ผลิตภายใต้ Medical Grade นะครับจากประเทศสเปน โดย Canabia Lab นะครับ แล้วก็ปกติอะเอสอะเคยใช้ทั้ง 3 สูตรนี้นะ สูตรที่มันมี tinted ที่มันมีสีข้างใน แล้วก็ water gel สูตรนี้นะครับ แล้วก็สูตร air gel ชอบทั้ง 3 สูตรเลย
วันนี้เอ็ดดี้ขอแนะนำนะครับ กันแดดตัวใหม่เฉพาะจุดของค่าย Heliocare นะครับ ตัวแรกจะเป็น Age Active Fluid ตัวนี้นะครับ จะช่วยในการลดเลือนริ้วรอยนะครับ ตัวที่ 2 Pigment Solution Fluid คนที่มีปัญหาจุดด่างดำรอยกระรอยฝ้า
กันแดดของ Heliocare ทุกตัวนะครับ ก็คือกัน 360 องศา SPF 50 PA บวกบวกบวก จะกันตั้งแต่รังสี UVA UVB แสงสีฟ้าก็คือแสงที่เรามองไม่เห็นนี่แหละ แต่ว่ามันอันตรายมาก สีความร้อนรังสีอินฟราเรดด้วย แล้วก็กันไปถึงระดับ DNA Fern Block Technology เป็นเอกสิทธิ์เฉพาะของ Heliocare ต้านอนุมูลอิสระต่อสู้กับ PM 2.5 ด้วยแล้วก็ Eco Friendly ไม่ทำลายปะการังนะหน้าเราก็เริ่มเหี่ยวย้อยไปตามกาลเวลานะครับ ก็จะมีตัวใหม่ที่เอดชอบมากก็คือเป็นตัวนี้นะครับ เป็น Age Active Fluid ซึ่งเขาจะผสมสาร hyaluronic acid เข้าไป เขาช่วยเรื่องความชุ่มชื้น ก็ช่วยในเรื่องของการลบเลือนริ้วรอยนะครับเอทาแค่นี้ก็คือไม่ได้ทาแป้งไม่ได้ทารองพื้นเลยอะไรเงี้ย
คือบางวัน ว่า
Pigment Solution Fluid เนี่ยครับ จะเหมาะกับคนที่มีปัญหาเรื่องจุดด่างดำกระฝ้าอะไรเนี้ยตัวเนี้ยหลังจากใช้ประมาณ 2-3 เดือนอ่ะจะช่วยลดกระฝ้าจุดด่างดำได้ 10-15%นะครับ
กันแดด 2 ตัวนี้ของ Heliocare มีส่วนผสมของ iron oxide ซึ่ง iron oxide มีความสามารถในการแสงสีฟ้าได้เป็นอย่างดี กันแดดที่มีส่วนผสมของ iron oxide จะเรียกว่า Tinted Sunscreen ซึ่งทาง่ายเหมาะกับ all skin type
ในส่วนของเนื้อสัมผัสเลยดีกว่า Age Active Fluid นะครับ มันเป็นน้ำเลยอ่ะ FC เห็นไหม อ่ะเปรียบเทียบมือสองข้างทำให้ผิวแบบรู้สึกมีความชุ่มชื้น กลิ่นของ Heliocare ดีมาก มีความเป็นพืชพันธุ์ธรรมชาติตัว Pigment นะครับ เนี่ย ตัวนี้ก็คือจะบางแบบเป็น runny water เลยอะแล้วคือดูดิ ไม่มีความเป็นขาวๆ ไม่มีความเป็นแบบหลอกดาวเนียนไปกับผิวมากเลยอะถ้า FC ถามเอสว่าตัวไหนเหมาะกว่ากัน เอสแนะนำทั้ง 2 ตัวเลย ก็คือเราอะมีปัญหาทั้ง aging แล้วก็ pigment รอยจุดด่างดำต่างๆอ่ะเอสก็จะใช้สลับกันไปนะครับ
กันแดด
360 องศาก็คือกันเหมือนกัน ป้องกันมลภาวะ PM 2.5 เหมือนกัน เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมเหมือนกันครับ ขอแนะนำเลยนะครับ ครีมกันแดดที่ดีที่สุดใน 3 โลกต้อง Heliocare เท่านั้นค่ะ <laughs> มาวิพากษ์คำตอบแล้วกัน
If you win Miss Universe, how would you work to demonstrate this as an empowering and progressive organization?
ตีโจทย์ตีคำถามให้ออกก่อนว่าคำถามนี้ มันถามว่าถ้าคุณได้เป็น Miss Universe นะ How would you คุณถามคุณจะทำยังไง ที่จะ demonstrate แปลว่าแสดงให้เห็นว่าเนี่ยไอเวที MU เนี่ยมันเป็นองค์กรที่ empowering แล้วก็ progressive keyword มันมีสองคำ empowering กับ progressive นะครับ Miss Dominican Republic
Day, showing my leadership and determination. Thank you.
Thank you.
คนเนี้ยเป็นคนเก่งนะ แต่เป็นคนที่ตอบคำถามตั้งแต่รอบ 5 คนละตอบคำถามไม่มีโมเมนตัมตอบคำถามไม่มีแบบเขาเรียกว่าอะไร ไม่มีขึ้นไม่มีลง ไม่ดึงคน ไม่ดึงดูดคน ไม่ inspire คน คือนางตอบเลยนะ พอมาถึงฉันเข้าใจว่าคุณกำลังคัดเลือกคนเข้าองค์กร ก็จริง เพราะว่า condition ของกรรมการที่จะคัดเลือกคนเข้าองค์กรเนี่ยมัน contract มาทำงาน1ปี ต้องสวยฉลาดพร้อมใช้มองในฐานะกรรมการที่จะคัดคนเข้าไปทำงานกับองค์กรของคุณ อย่างเงี้ยจะได้เข้าใจง่าย ๆ นางก็ตอบมาเลยว่าเนี่ยฉันเข้าใจนะว่าคุณกำลังมองหา ambassador ที่จะไปทำงานในองค์กร ฉันทำงานเกี่ยวกับ human right นะครับ ก็คือสิทธิมนุษยชนมาทั้งชีวิตแล้ว สิ่งที่ฉันจะทำก็คือจะโชว์ determination courage and leadership สิ่งที่นางตอบนะ แต่ว่าโจทย์มันมีคำว่าอะไรบ้างเอฟ empowering กับ progressive คืออันเนี้ยนางตอบคำถามตรง แต่มันไม่จึ้ง ตอบดีแต่มันไม่จึ้ง เพราะว่ามันไม่ได้แตะเวเน ซึ่งตอนที่เอ็ดฟังหน้างาน เอ็ดรู้สึกว่าเวเนตอบคำถามตรงแล้วก็ดีที่สุดคำถามก็คือคำถามเดียวกันเลยมิสเวเนตอบว่า
I will follow the legacy that many women across the universe has showed.
ของมิสเวเนนะครับบอกว่าฉันจะ ตาม legacy ตามตำนานของผู้หญิงแบบรอบโลกเลย ที่ Miss Universe ได้เลือกมาทำงานเนี่ย ที่เขา transform message อะ into action ก็คือจริงๆอ่ะนางตอบคงคำถามนะ แต่มันไม่แตะ empowering มันไม่แตะ progressive มันไป follow อ่ะคำว่า follow เนี่ยคือคำหลักของคำตอบของนาง ก็คือไปทำตามสิ่งที่ รุ่นพี่คนหลังๆที่ได้ทำมาแล้วอ่ะมันดูไม่ progressive progressive ก็คือการพัฒนาการวิวัฒนาการอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจปะแล้วก็ empowering มันไม่ได้ sound empowering แล้วมันก็ไม่ได้ sound progressive เลย เพราะฉะนั้นมิสเวเนเนี่ย ตอบตรงคำถาม แต่ก็ปัดตกไปเลย มันไม่ inspiring
I would use it to be a transformational leader. I'm cutting down on pollution through recycled materials. I teach sewing classes to women that have survived from human trafficking and domestic violence.
นางงามมืออาชีพที่ทำการบ้านมาดีมาก เพราะว่า tagline ของปีนี้มันคือ transformation leadership แล้วก็ force for good เปลี่ยนพลัง เปลี่ยนความกดดันให้เป็นแรงผลักดัน เปลี่ยนแปลงการเป็นผู้นำ ซึ่งพอนางขึ้นต้นประโยคมาก็บอก I will use this as a transformation leadership แตะเลย แตะ tagline เลยคำถามจำคำถามได้ไหมว่าจะทำยังไง เขาบอกว่าก็คือความสามารถเฉพาะตัวของนางก็คือเป็นดีไซเนอร์ทำเสื้อผ้าใช้วัสดุรีไซเคิลอันเนี้ยมันไม่ได้แค่ตอบมาเล่น ๆ นะ ใช้วัสดุรีไซเคิลเนี่ย มันตอบโจทย์เวที MU ก็คือในเรื่องของ environment issue ละในช่วยของการลดเรื่องร้อน whatsoever เนี่ยไปทำงานด้านสิ่งแวดล้อมได้เป็นสอนผู้หญิงที่เคยถูกเป็นเหยื่อของ human traffic domestic violence ก็คือความรุนแรงในครอบครัว human traffic ก็คือการค้ามนุษย์ ผู้หญิงที่รอดมาจากไอ้พวก ประสบการณ์แย่ๆสองด้านเนี้ยในการทำเสื้อผ้าให้เขามี skill ถ้านางได้รับเลือกไปทำงานในองค์กรแล้วอะนางไปทำงานด้าน human right ได้ด้วยกับสิทธิมนุษยชนได้ด้วย นางยังเสริมต่ออีกว่าทุกคนอ่ะมี unique talent ก็คือเหมือนมีความสามารถพิเศษของตัวเอง แล้วก็ใช้ไอ้ตัวเนี้ย as a vehicle for change vehicle ก็คือยานพาหนะสำหรับการเปลี่ยนแปลง คือนางอ่ะแตะทุกคำตอบเลยที่เอสบอกไปตอนแรกเนาะว่า how ก็นางก็ตอบแล้วว่าใช้แฟชั่นตอบตรงนี้แล้ว empowering ก็ผู้หญิงที่เป็นเหยื่อที่รอดมาจาก human traffic แล้วก็ domestic violence อันนี้มัน empowering cutting down pollution by using recycling material ตัวนี้มันเป็น progressive อะสามารถเฉพาะตัวของแต่ละคน เพื่อเอาไปเป็นพาหนะสำหรับการเปลี่ยนแปลงคือจบดีมาก แต่ว่าคือนางอะตอบมีข้อตินิดนึงที่ตอบเกินเวลา แต่ว่าสิ่งที่นางจะ cover อะมัน cover ไปหมดแล้วก่อนที่เวลามันจะหมด คือมันแตะทุก keyword เลยคำตอบของนางก็คือเป็น best answer of this year in my opinion ซึ่งถามเอ็ดนะ ดูแล้วคือปีนี้มันเป็น business มาก ๆ เลย เพราะว่าให้อเมริกามงอ่ะ จริง ๆ ให้เวเนมงก็มงได้ แต่ว่าให้อเมริกันมงอ่ะ เหมือนการยิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัว เพราะว่าธุรกิจนางงามที่อเมริกามันตายไปแล้ว แล้วก็พอถ้าชีมงอย่างเงี้ยชีก็เหมือนทำให้เกิดกระแสขึ้นมานิดนึงนางงามอเมริกาเป็นนางงามอะไรคะเป็นลูกครึ่งฟิลิปปินส์ก็ถูกต้องค่ะ <laughs> เขาก็ฉลาดเรื่องนะก็คือยิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัวได้ทั้งธุรกิจได้ทั้งไวรัลทิ้งท้ายแล้วกันดูให้มันเป็นดูการกีฬา ดูให้มันเป็น entertainment business อย่าเอาอารมณ์เข้าไปร่วม อย่าทำตัวโง่เขลาเหมือน Eddy Voyage365 ในคลิปที่แล้วที่แบบว่าวิดวัดวิดวัดออกมาอะไรที่กระเทยไม่ได้ตั้งใจกระเทยก็ด่าไปก่อนอะไรเงี้ย It's just a TV show ดูให้มันเป็นความบันเทิง ในปีต่อไปคงจะต้องส่งสวยชิบหาย แล้วก็เก่งโคตรโคตรเอ็ดดูลึกๆอ่ะเอ็ดว่า TPN จุดโหว่เยอะมากอย่างชุดสุดท้ายใช่ไหมชุดลาตีที่เป็นชุดฝากระป๋องอะไรเงี้ย คือเขาจะขายเรื่อง substantial fashion จะขายเรื่องการ recycle จะขาย story แต่ว่าในสิ่งที่เขาทำมาตลอด journey อ่ะมัน contradict กับสิ่งที่เขาจะโชว์ก็คือเนี่ยนะใช้ชุดซ้ำเพราะว่าชุดเป็น recycle แต่ว่าในขณะที่นางงามเวลาเข้ากองปุ๊บ เปลี่ยนเสื้อผ้าทุกวันถือกระเป๋าหนังสัตว์ มันดูขัดกันอ่ะ มันดูแบบคือขนาดเราดูเรายังดูเห็นเลย แล้วกรรมการจะดูไม่เห็นเหรอ เอาจริงๆ คลิปอวยเราก็อวยไปแล้ว แต่เนี้ยมันจบไปแล้วมันเป็นอะไรที่เราแก้ไม่ได้เราก็ขอมาพูดความจริงแล้วกันในความคิดเห็นของเรา as นักวิพากษ์นางงามนะครับใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง Eddy Voyage365 ตอนนี้อยู่เมืองไทยนะคะ รับงานค่ะ ใครจะมีงานให้เอ็ดทำก็จ้างมาได้ติดต่อ inbox มาได้เลยนะคะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
รับงานเอ็นค่ะ ติดต่อพรีเซนเตอร์สาวสวยได้ตามที่อยู่ที่ให้ไว้ด้านล่างนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ บาย